สวยดอกนี้280 บาท มาอีก288 บาท ดอกนี้ 1,648 บาทนะคะทุกคน เข้ามาอีก470 ดอกนี้852 บาทนะคะ โอ้โห เข้าโคตรรัว เข้าโคตรรัวเลยนะคะทุกคนนะ big win มาเพื่อนๆ mega win มาจ้านะคะทุกคนนะ 3,500
อ่ะก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะคะวันนี้นะคะเราเนี่ยก็อยู่กันนะคะที่หน้าเกมไก่ชนนะคะหรือเกมใหม่ล่าสุดในค่าย PG นั่นเองนะคะทุกคนนะก่อนที่เราเนี่ยนะคะจะไปเริ่มเล่นนะก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยเนาะนะคะทุกคน PG ก็คลอดเกมใหม่ออกมากันอีกแล้วนะคะเพื่อนๆนะมาเพื่อเป็นการเสียเวลานะคะเพื่อนๆนะเดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นเกมกันเลยดีกว่านะคะก่อนที่เราจะไปเริ่มเล่นเนี่ยก็ฝากเพื่อนกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยก็แล้วกันนะคะทุกคนนะส่วนเว็บที่เราเล่นอยู่ตอนนี้นะคะก็มีโปรโมชั่นเหมือนเดิมเลยฝาก ฝากไม่มีขั้นต่ำนะคะส่วนโปรโมชั่นสำหรับสมาชิกใหม่เนี่ยก็คือฝาก100รับ100ฝาก200รับ200ฝาก300รับ300ฝาก400รับ400ฝาก500รับ500บาทไปเลยนะคะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆสนใจหรืออะไรยังไงเนี่ยก็คลิกลิงก์ใต้คลิปนะคะมากันได้เลยนะคะทุกคนนะเดี๋ยวเราจะปักหมุดลิงก์สมัครไว้ให้เนาะทุกคนเนาะอ่ะมาเพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเข้าเกมกันเลยดีกว่านะคะทุกคน โอเคนะคะทุนที่เราเอามาวันนี้เนี่ยนะคะเพื่อนๆก็อยู่ที่150บาทเท่านั้นนะคะทุกคนทุนที่เราเอามาวันนี้อยู่ที่150บาทเท่านั้นนะคะทุกคนนะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เฮ้ย scatter ทุกคน scatter scatter โอ้โหไม่มาอ่ะมีลุ้นมีลุ้นนะคะทุกคนมีลุ้น มีลุ้นนะลงไหมลงไหมโอ้โห scatter ลงมาเฉยเลยนะคะทุกคน ไปจ้า ไม่รู้ว่ามันจะเข้าให้เราหรือเปล่านะ free game มาไวก็ใช่ว่ามันจะเข้าให้เราเสมอไปนะคะเพื่อนๆ ปึ๊บ มาดิ32บาท สวยดอกนี้48บาทนะคะทุกคนนะ โอเคได้มา104บาทนะคะทุกคน104บาท ไปต่อจ้า สวย มาดิ240 บาท อุ้ย scatter มา2ตัวทุกคน เฮ้ยฟรีในฟรีหรือเปล่าฟรีในฟรีหรือเปล่าฟรีในฟรีหรือเปล่านะคะฟรีในฟรีหรือเปล่าโอ้โห scatter มาเฉยเลยนะคะฟรีในฟรีเฉยเลยนะคะเพื่อนๆได้อยู่นะคะไปเริ่ม มาดิมาดิมาดิ อึ๊บ สวยดอกนี้280 บาทมาอีก288 บาทดอกนี้1,648 บาทนะคะทุกคนเข้ามาอีก470ดอกนี้852 บาทนะคะโอ้โหเข้าโคตรรัวเข้าโคตรรัวเลยนะคะทุกคนนะ big win มาเพื่อนๆ mega win มาจ้านะคะทุกคนนะ 3,538 บาทนะคะทุกคนนะ ไปต่อไปต่อ โอเคนะคะก็จบไปนะที่ 3,566 บาทนะคะทุกคน ไป อีกสักนิดนึงเดี๋ยวเลิกเลยทุกคนแต่ว่าถ้าได้กำไรขนาดนี้แล้วเนี่ยเลิกได้เลิกนะเฮ้ย free game มันจะมาอีกหรือเปล่าเพื่อนๆเฮ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ย อ่ะมีลุ้นมีลุ้นอยู่มีลุ้นอยู่นะคะมีลุ้นอยู่ มาแล้วจ้าทุกคน scatter ลงมาเฉยเลยนะคะเพื่อนๆ ไปต่อไม่รอแล้วนะคะทุกคนไปต่อไม่รอแล้วนะ ไปเริ่ม เดี๋ยวจบ free game นี้นะเราเลิกเล่นเลยนะเพราะว่าเราได้กำไรมาแบบเยอะอยู่นะทุกคน เอ้ยโอ้ยคิดว่าจะฟรีในฟรีอะยังไงอย่าบอกนะว่าจะฟรีในฟรี อย่าบอกนะว่าจะฟรีในฟรี โอ้โห สวย เอ้ย วายเกมนี้คือเยอะจริงทุกคนแบบมีตั้ง5เลยมั้ง มา312เอ้ยดอกนี้ 2,954 บาทนะคะบิ๊กวินโอ้โห อ่ะได้อยู่เด้อนะคะ ไปจากก็จบไปที่ 3,578 บาทนะคะเพื่อนๆนะทุนเราเอามา 300 บาทนะคะทุกคนทุนเรามา 300 เดี๋ยวมาดูกันว่าทุน 300 ของเราเนี่ยนะก็นั่นแหละอย่างที่บอกไว้ต้นคลิปนะคะก็ได้กำไรมาตาม step นะงบ 300 บาทกับเกมใหม่นะคะเข้าดีอยู่นะคะทุกคนนะเนาะถ้าอยากมาลองเล่นหรืออะไรยังไงเนี่ยก็คลิกลิงก์ใต้คลิปมากันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนเนาะฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย